สวยเนาะ โอ้ยหลายดีเยอะเลย อ๋อ
ตรงนู้นจะมี
บอก ว่า
ไหนนี่มันแตกแดดเนี่ย
โอ้น่ะนายคนน่ะ
นั่งได้เหมือนกันอ๋อได้
จะนั่งได้กะ
ฮะ
สวยสวย
อ๋อ เอาไปใส่หูบแหละ น้องก็ถ่ายลำจากะ
บออันนั้นปุ่นว่าสงบ
ถ่ายก็
เดี๋ยวละเสียมันคือสักสาม
จุดถ่ายรูป
ตัวไหนตัวเนี้ยบ่
ตัวนี้
<laughs> ก็ข้างไง
เออ
มีก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีค่ะลูกค้า
ไม่มีค่ะมีแต่สเต็กค่ะ
กินพิซซ่าไหมคะ
ที่ร้านวัด พิซซ่าไม่กินค่ะ
<laughs>
ไม่อ้าแล้ว
อ๋อมีผัดขี้เมาทะเลด้วย
เออ ไม่กินเนาะ กินข้าวกินข้าวไป
กินข้าวว่ากินกาแฟพี่กินกาแฟพอ
เอ้าไม่รู้กินกาแฟมั้ยละ
เดี๋ยวก็ กินกาแฟกันเดี๋ยวไปนั่นไหมน่าก็กิน
โอ้
เออยี่ก็ได้หรอ
เอาเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้ก่อน
อย่างบานเนาะมะนาว
อืม
เอาอีก็ได้หรอถึงจะเดียวเออ
เนาะ อ้าวมีแบบนี้ด้วย มีส้มตำด้วย
อืมผักกาด
อันนี้อะไรวะ นั่นเป็นอาหาร
อาหารนะคะ
อ๋อมันมีบ้านพักเลยเหรอ
อะไรนะคะ
อันนี้มันจะเกี่ยวกับเขาแหละ
อ๋อไม่ใช่ค่ะนี่เป็นของพนักงาน
อ๋อบ้านพักพนักงาน
ปลานิลนึ่ง
พนักงานเยอะกว่า
ยี่สิบกว่าคนค่ะ
อืมเปิดเป็นร้านอาหารด้วยกาแฟด้วย
ตอนนี้สองร้อยสี่สิบเก้า
ใช่
เปิดนานหรือยังน้อง
อ่านานแล้วนะคะปีหนึ่งได้
อ๋อเพิ่งเปิดได้ปีหนึ่งใช่ไหม จุดชมวิวจุดขายเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย
ปลา
มาเที่ยวนะคะที่เชียงรายอำเภอแม่จันทร์ค่ะ อันนี้ก็นั่งกินได้แหละ
อ่าตรงตะข่ายจะไม่ให้นั่งค่ะลูกค้า
เขา นั่งเล่นเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทานพิซซ่าตรง
นั่งได้นั่งเล่น
นั่งเล่น
จิบกาแฟ
อ๋อ มันก็ไม่ได้สูงเหมือนเหว ถ้าอย่างเชียงใหม่มันสูงสูงที่เป็นเหวอะเนาะ ที่เขานี่กัน อันนี้ก็ไม่สูงไม่น่ากลัว นอนเล่นได้ นั่งเล่น ตอนเย็นๆ ห้ามปิ้งห้ามอาหาร
จะเอาเหล้าจะเย็น เย็นนะ ข้าวปูก็ว่ามี
คาปูชิโน่ค่ะ
เย็นก็ร้อน
เอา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 เย็น
ข้าวตู้เย็นสอง
วันปกตินะคะ
อ๋อ เอาเอา เอาคนเดียว ไม่เอาคนเดียว
ลาเต้ มาดามลาเต้
ไหนวะนั่ง นั่งไหนเนี่ยอืม อืม
ชอบเอาฝาชีมาทำเนี่ย <laughs> มาตกแต่ง ตกแต่งด้วยฝาชี สี่นาทีครึ่งพอจบ